สี่วิธีนี้ลดไขมันทั้งตัวอย่างเร่งด่วนได้เลยทีเดียวนะครับ ร่างกายของเรานะครับใช้พลังงานมาจากสองแหล่งนะครับก็คือถ้ามันใช้น้ำตาลนะครับจนหมดไปแล้วปั๊บเนี่ยมันจึงจะไปใช้พลังงานนะครับจากไขมันที่สะสมไว้ในร่างกาย ซึ่งอีตัวไขมันตัวนี้นะครับมันคือไขมันที่ทำให้เราอ้วนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการลดไขมันทั้งตัวเนี่ยแบบด่วนๆเลยนะครับเราจะต้องทำอะไรบ้างมาดูกัน ข้อแรกเลยนะครับลดแป้งกับน้ำตาลลงนะครับวิธีนี้จะทำให้ร่างกายเรานะครับใช้พลังงานจากน้ำตาลเนี่ยครับหมดได้เร็วขึ้น และเมื่อใช้พลังงานนะครับจากน้ำตาลแล้วนะครับมันก็จะไปใช้จากไขมันแทน วิธีนี้จึงทำให้นะครับสามารถลดไขมันได้ทุกส่วนเลยทีเดียวนะครับ ลดข้าวแป้งขนมปังขาวผลไม้หวานเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลทั้งหลายลงนะครับเพื่อนๆนะอันที่สองเลยครับทานแบบรวบมื้อสามมื้อนะครับไม่กินจุกจิกนะครับคือถ้าเราเคยนะครับเบรกสายเบรกบ่ายนะครับจะชอบขนมอะไรก็แล้วแต่นะเอารวมมากินในสามมื้อหลักให้หมดเลยนะครับเนาะการกินแบบรวบมื้อตัวนี้มันจะทำให้เราร่างกายเราเนี่ยลดนะครับการนำเข้าอาหารในระหว่างวันลงไปนะครับมันจึงทำให้ร่างกายเราเนี่ยลดการสะสมไขมันลงด้วยและร่างกายก็ใช้ไขมันเดิมได้ดีขึ้นด้วยนะครับ อันที่สามเลยนะครับจัดตารางการกินให้ได้อย่างน้อย สิบสองทับสิบสอง นะครับ เอาสามมื้อที่ว่านะครับมาทานให้จบภายใน สิบสอง ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยเลยนะครับแล้วถ้าเราหยุดกินเกินกว่า สิบสอง ชั่วโมงขึ้นไปตรงนี้ปั๊บเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยครับใช้พลังงานนะครับที่เรากินมาทั้งวันเนี่ยหมดไปเออและแล้วที่เหลือมันก็จะไปใช้พลังงานจากไขมันที่มันสะสมไปในร่างกายเราแทนนั่นเองนะส่วนข้อสุดท้ายข้อสี่เลยนะครับอันนี้สำคัญนะครับกินโปรตีนให้ได้อย่างน้อย หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า เท่าของน้ำหนักตัวนะครับเพื่อสร้างกล้ามเนื้อครับเมื่อกล้ามเนื้อเพิ่มกล้ามเนื้อใหญ่ก็เท่ากับเตาเผาเราเนี่ยใหญ่ขึ้นช่วยเผาผลาญไขมันเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับได้เร็วมันติดจรวดเลยทีเดียวนะครับเนาะส่วนตัวผมเองนะครับวันไหนที่รู้สึกว่าไม่มีเวลานะครับโปรตีนน่าจะไม่ครบตัวนี้ผมก็จะทานโปรตีนนะครับสกัดจากพืชของผมนะครับก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไขมันนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น้ำตาลนะครับหนึ่งช้อนให้พลังงานแค่ สี่สิบ กิโลแคลอรี่แล้วก็ให้พลังงานให้โปรตีนถึงแปดกรัมเลยทีเดียวนะครับง่ายเลยชีวิตผม <laughs> ไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับกดหัวใจติดตามกันไว้นะแล้วผมก็เชื่อนะครับว่าประสบการณ์กว่า สิบ ปีนะครับเนี่ยในการช่วยผู้คนให้มีสุขภาพดีจากการลดน้ำหนักตัวนี้น่าจะช่วยเหลือให้คำปรึกษาเพื่อนๆนะครับในการที่จะมีสุขภาพดีตามกันมาได้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับใครสนใจนะครับจะปรึกษาเรื่องการมีสุขภาพดีด้วยการเอาน้ำหนักเอาไขมันออกตัวนี้พิมพ์สนใจเข้ามาในคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ